โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมก็เจอกับผมนะครับวันอังคาร 24 มกราคม 2566 นะครับเจอกันแบบนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็จะรีวิวส่งงานนั่นเองนะ นี่ครับผมตัวนี้เป็น Toyota Yaris นะตัว Ativ นะ 2018 นะตัว J Eco นะครับผม ตัว J Eco กระจกเดิมว่าเป็นแมนนวลทั้งหมดนะปรับมือพับมือนะครับนี่แล้วก็ เปลี่ยนให้มันเป็นไฟฟ้าซะนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าและก็พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะ ช่วยเตือนเรานะว่ารถล็อกอยู่หรือเปล่านะ ตัวนี้ลูกค้ามาไกลนะผมจากสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับผม ก็ขอบคุณมากมายตอนนี้ติดตามมาจาก YouTube นะครับลูกค้าบอก ดู YouTube นะก็โทรเข้ามาแล้วก็นัดเข้ามาเลยก็ขอบคุณนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูงานรถต่อ รถล็อกนะรถล็อกอยู่กระจกก็พับเก็บให้เลยนะครับมั่นใจได้ กดล็อก กระจกก็กางออกให้ ครับตัวมอเตอร์ กระจกเป็นกระจกแท้เป็นกระจกเดิมทั้งหมดนะครับตัวมอเตอร์อะไรก็เป็นมอเตอร์แท้ตรงรุ่น ใช้มือได้นะครับไม่ต้องกลัว เรารับประกันให้เลย3 ปีนะครับ ระบบไฟก็ไม่มีฟ้องไม่โชว์นะครับผม เดี๋ยวลืมตั้งนาฬิกาต้องตั้งนาฬิกาให้ลูกค้าก่อนนะ สวิตช์นะครับนี่ก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นแต่กรอบ ต้องเจาะเอานะครับรุ่นนี้เบิกศูนย์ก็ไม่มีให้นะครับ อันนี้กรอบเดิมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมอันนี้ผมเจาะเตรียมไว้นะครับเจาะเตรียมไว้ก็ เอาของลูกค้าสลับกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูกระจกก่อน นี่นะครับเดี๋ยวมันวิ่งหาตำแหน่งของมันนะครับผมไม่ต้องห่วงนะตัวมอเตอร์ เรารับประกันให้อยู่แล้ว3 ปี ปรับเลนกระจกนะครับผมก็ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะครับ ข้างขวา นี่นะครับสะดวกสบายแน่นอน สวิตช์เป็นสวิตช์แท้นะผมสังเกตดูเวลาเปิดไฟนะนี่ก็จะมีไฟดี มีไฟด้วยนะครับ นั่นแหละ ครับ แล้วก็มีนะครับอันนี้ลูกค้ามีไฟตัดหมอกอยู่นะผมก็จะต่อไฟขึ้นสถานะที่เรือนไม้ให้ด้วยนะครับนี่ อันนี้แถมให้ไปเลยนะครับ โอเคโอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผมใครที่ลืมนะครับผมก็สามารถติดตั้งพับออโต้ได้นะ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม สนใจก็ติดต่อได้นะครับตามนี้เลยนะ VG กระจกไฟฟ้าครับผมช่างก๊อฟชลบุรี นี่ครับผมสนใจติดต่อได้นะครับผม ไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับก็มีบริการนอกสถานที่นะ โอเคก็เรียบร้อยขอบคุณครับ